สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่อง จักช่องชื่อว่าหยังบุเปลี่ยนชื่อใหม่ดูร้อยแปดพันตลบแล้ว บ่เข้ากับชื่อช่องเจ้าของจักเทื่อ เพราะว่าผมอยากลงได้หลายคลิปนะครับอยู่ในช่อง แต่กี้ก็สิตั้งชื่อว่ารถเกี่ยวข้าวมันผัดมีคลิปอื่นมาแจม จักมันผมตั้งใหม่ว่าอั่น ชีวิตคนอีสานบ้านนอกเฮาหือจั่งใดนี่ล่ะครับพี่น้องก็ช่วยฝากกดติดตามกดถูกใจคลิปให้นำแหน่เด้อครับผม มื้อนี้ผมก็ไล่ผัวลงมาไถนาแต่เช้า ช่วงนี้ก็สิบ่ค่อยมีอั่นคลิปเกี่ยวข้าวมาให้พี่น้องเราเบิ่งนะครับ เพราะว่ามันเบิดหน้าเกี่ยวข้าวแล้วก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเราหลายๆนะครับ เพราะว่ากะคนอาจจะจำนวนหลายจักหน่อยที่เพิ่นมักเบิ่งรถเกี่ยวข้าวนะครับผม แต่ว่าผมก็มันบ่มีรถเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้อง ก็ได้มาไถนาแหล้วพี่น้องหน้านาปีนะครับผม อันนี้ก็กำลังสิไถ เขาเอิ้นไถฮุดนะครับบ้านผมบ่รู้ว่าทางคนอีสานแถวอื่นเขาเจ้าเอิ้นว่าจั่งใดนะครับ แต่พ่อแต่แม่ผมเพิ่นพาเอิ้นว่าไถฮุด แม่นบ่ล่ะรึพี่น้อง ไถฮุดก็คือว่าไถไว้ซื่อซื่อนะครับ ไถไว้ท่าดำ เพราะว่านาผมนี่บ่มักหว่านนะครับ หว่านมันบ่ค่อยงามปานใด ดำเอาจักสามมื้อคือสิแล้วอยู่นะครับ สองสามคน สี่คน ฟ้าวปลุกผัวมาไถพี่น้อง มันสิบ่แล้ว แต่มันว่าไถนาแล้วแล้วล่ะก็จักหน่อยพู้นสิไปไถอั่นป่าอ้อยนะครับ ว่าสิโละป่าอ้อยครึ่งหนึ่งปลูกมัน อันนี้ฟ้าวไล่ขาผัวมาไถนาแต่เช้าครับผม ฝากกดติดตามช่องชีวิตคนอีสานบ้านนอกเฮาแหน่เด้อครับผม เห็นบ่มีผัวก็ต้องใช้มันเป็นประโยชน์พี่น้อง บ่ให้มันนอนอยู่เรือนอยู่ซื่อซื่อ ที่แรกอั่นผัวก็ถามเดะ โตสิอยู่นำเราได้ติ มาอยู่นำเราลำบากเดะ ผมก็อยากบอกกลับมันคืนไปนะครับ มันล่ะสิได้ลำบากกว่าเก่า มันน่ะคิดผิดแล้ว มันย้านตั้งแต่อั่นผมไปอยู่นำมันแล้วผมลำ มันเฮ็ดให้ผมลำบาก หือ มันหารู้ไหมว่ามันมาอยู่ ผมไปอยู่นำมันนั่นล่ะผมสิเฮ็ดให้มันลำบากเติม เป็นจั่งใด มึงเห็นไป บอกแล้ว ธาตุแท้ผมออก นาผมมันก็บ่หลายสิบไร่ดอกพี่น้อง แต่ว่าก็สิไปเช่าหาให้มันเฮ็ดอีก สิปลูกอ้อยปลูกมัน ปลูกแม่นเบิดหั้นล่ะ เฮ็ดนาพร้อมให้มันนั่น อย่าให้มันได้อยู่ซื่อซื่อเนาะ ก็ต้องใช้มันเป็นประโยชน์ตั่วผัว ผู้ใดอั่น ผัวผู้ใดมีชะตากรรมแบบนี้ก็คอมเมนต์บอกผมแหน่เด้อครับพี่น้อง หรือว่าผมใช้งานผัวหนักเกินไป เราก็เอามันคุ้มล่ะเนาะผัว แต่มันไถอีหยังของมันดอกพี่น้องไถทีละแก่ทีละมุม อันเพิ่นบ่ได้ ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับเพราะว่าผมบ่อยากให้พ่อผมฉีดยาฆ่าหญ้าบัดนี้เพิ่นผัดลืมเผาพี่น้อง เพิ่นเผาบ่เบิดข้างล่างนะครับ เพิ่นบ่มีเวลาเผา เพราะว่าพ่อผมมันก็ไปนั่นไปนี่ บัดตัวผมเองนี่บ่ต้องเว้าถึงครับพี่น้องบ่เคยมานาจักเทื่ออันนี้ซากว่าได้ผัวซื่อๆ ก็เลยบังคับผัวลงมาไถนาให้พ่อ ลูกเขยก็บอกว่าอยากเอาเอาใจพ่อเฒ่าว่าซั่น เอาลงไป พี่น้องมันไถแต่เมื่อวานได้บ่ได้ซั่นนี่มันก็เทิงไถเทิงปรับนานแล้ว นี่นะครับหน้าผม พี่น้องว่ามันงามหือมันอันนั้นปีกายนี่นี่ได้ได้ร้อยสี่สิบสอบ แต่ว่าร้อยสี่สิบสอบนี่เฮ็ดน้อยๆได้พี่น้องร้อยสี่สิบสอบอัน หัวอาหารเด้อบ่แม่นร้อยสี่สิบสอบปุ๋ย ร้อยสี่สิบสอบหัวอาหารครับนี่ครับก็สิมีบริเวณนี่ครับ เนี่ย อันนี้ก็ข้างเทิงมันมันบ่งามครับมันเลยได้น้อยเห็นบ่ นั่นแหละมีซ้ำนี่แหละครับ น่าสิประมาณว่าได้เจ็ดไร่บ่ฮึครับ เจ็ดไร่บ่ เพราะว่าอยู่ย่านนี่แหละครับเพราะว่าอัน มันก็สิได้ข้าวตั้งแต่หม้องเนี่ย หม้องนี้แหละครับนี่นี่นำหม้องนี้แหละครับ ข้างเทิงเนี่ย มัน คล้ายๆกับว่ามันบ่งามแทบเฮ็ดจะบ่ได้เลยนะครับผม เผลอๆนี่เบิดนี่ข้างเทิงอาจจะได้บางสิบสอบซาวสอบนะครับแต่ว่าอันเป็นร้อยนี่คือหม้องนี้ครับ หม้องนี้น้ำมันสิขังตลอดมันเป็นนั่น ดำเอามันได้หลายเด้ครับดำที่ๆ ผมรู้สึกว่าข้าวดำนาผมนี่มันถือกับข้าวดำ ผมเคยหว่านแล้วพี่น้องหว่านนี่โอ้เสียเสียหายหลายแสน บ่คือนะครับ มันมีหญ้าพี่น้อง คันมันบ่มีหญ้านี่แจ๋ว นี่ล่ะเป็นหยังคืออยากเผาติ ยามอันไถฮุดมันบ่เข้าพี่น้อง แต่ว่าอาจสิเป็นนำคนขับรถไถมือใหม่แหน่ เพราะมันหัวก็ไถได้บางปีนี่ล่ะครับผม แต่ว่าผู้ใดก็เพิ่นก็ว่ามันเป็นนำหญ้าหลาย ไร่ข้างใต้เห็นบ่พี่น้อง ไถขึ้นมาแล้วหญ้ากองกันขี้เหร่อยู่ ผมก็บ่เคยเฮ็ดนาเนาะพี่น้อง ก็เป็นกะเทยตั้งแต่อยู่บ้านซื่อซื่อ บ่เคยว่าสิมาเฮ็ดนาจักเทื่อเด้อ เอาไปเอามาบัดสุดท้ายได้มาเฮ็ดคือเก่า พี่น้องคิดซอยผมนะครับ อัน คู่คู่สากับคู่อั่น คู่สาอันเพิ่นว่าหยังเกาะสาบ้านเฮานี่พี่น้อง นั่นครับเบิ่งผมจะซูมให้เบิ่งนั่นเห็นบ่มันเป็นคูสาที่บางที่มีต้นกล้วยครับผมเราสามารถปลูกพืชอิหยังได้แล้วมันงามนะครับ อยากได้พืชที่มันปลูกเป็นระยะยาวจั่งซี้แล้วก็ปลูกใส่นำสาพอเก็บไปขายนำตลาดตะลี่ได้จั่งซี้ครับผม ที่แรกว่าอัน สิเอารถไถโกยดินออกโอ้คือเป็นตาเฮ็ดยากแท้ แต่สมมุติว่าเราบ่ได้โกยออกเราสิมีวิธีอิหยังที่ สามารถปลูกพืชระยะยาวนะครับแบบว่าบ่ต้องปลูกดู๋ ปลูกเที่ยเดียวแล้วก็สามารถเก็บผลผลิตไปขายนำตลาดตะลี่ได้พี่น้อง อัน ซุมหนึ่งผมเอาอั่นผักหวานมาปลูกก็งามอยู่แต่ว่า ก็บ่อยากปลูกหลายนะอยากแบ่งปลูกพืชอันอื่นพี่น้องมีพืชอิหยังแนะนำคล้ายคล้ายคือจั่งต้นผักหวานจั่งซี้นะครับผักหวานป่า ลองแนะนำผมมาแหน่เด้อแหน่เด้อครับผมอยากลองปลูกเบิ่ง ผู้ใดอยากเป็นผัวผมก็มาเด้อครับผมรับสมัครหลายอัตราอยู่ เพราะว่าอัน อันนี้ผู้เดียวผมเหลือโตนมันนะพี่น้องเทิงสิมาไถปลูกข้าว ปลูกอ้อยปลูกมัน เป็นคิดแต่คิดแล้วแต่เหลือโตนน่ะนะแล้วอยากอยากหาเพิ่มอีก มาไถซอยกันผู้ใดอยากเป็นผัวผมก็รับสมัครมาเด้อครับผม อันมาขับรถเกี่ยวข้าวซอยกันรถเกี่ยวข้าวก็พอมีอยู่สองคันอยู่ เอามาเฮ็ดเวียกซอยกันตัวเนาะ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เว้าแล้วก็อยากอาย ก็สิกล้าเว้าย้อนว่าพี่น้องเฮาบ่เห็นหน้าซื่อๆครับผม ผมได้กล้าเว้า กล้าเว้าเล่นกล้าเว้าพี่เล่น แต่มันเอาโตเจ้าของออกกล้องอันซ่อนซาด ผู้รำคาญเขาเจ้าคือสิรำคาญผมเนาะ อ่ะผมจะปิดคลิปสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องมาได้สิบนาทีแล้วเดี๋ยวผมจะถ่าย ต่อไหม